เรานะคะ คุณดรีมธาริกาเจนเจษดาค่ะ คุณเอ เอลิซาเปียงค่ะ และผู้อำนวยการสร้างของเราคุณปุ้นปราบดายุนค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทั้งสามท่านนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยวันนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 3 คนละ มาดูกันว่าเราจะได้คำตอบเพิ่มไปกว่า ที่เราได้สัมภาษณ์ทั้งหมดมาเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะคะ เริ่มที่คุณปราบดาเลยแล้วกันนะคะ อยากให้พูดถึงแรงบันดาลใจ แล้วก็ความคิดเบื้องหลังการออกแบบการกำกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่บอกอะไรเลยเหรอคะ
ใช่ แรงบันดาลใจมาจากความที่ผมชอบอ่านนิยาย แล้วก็ชอบดูหนัง ชอบดูซีรีส์ที่เป็นสืบสวนสอบสวน ตั้งแต่เด็กๆเลยก็เป็นความฝันหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสก็อยากทำหนังแบบนี้หรือซีรีส์แบบนี้นะครับ
คือเป็นคนชอบพวกแนว
ชอบแนวลึกลับ
ฮูดัน ลึกลับ
นักสืบ
แล้วบอกว่าตัวละครดาราเนี่ยคือคิดขึ้นมาให้เป็นนักจัดดอกไม้ ซึ่งจะมีไหวพริบในการจัดดอกไม้แบบอิเคบานะของญี่ปุ่นทำไมถึงต้องเป็น character แบบนี้คะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้นะครับที่ตัวผู้ไขปริศนาของเราเนี่ยเป็นดาราเป็นนักจัดดอกไม้ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจจากผมเอง ตรงที่ผมเคยศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ชงชาของญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็มีความรู้ด้านอิเคบานะมาบ้าง
ไปเรียนมาด้วย
ก็เลย เคยเรียนชงชา
อ่า
แต่ว่าในพิธีชงชามันจะมีการจัดดอกไม้ด้วยครับ ก็ไม่เชิงเป็นอิเคบานะแต่ว่าเป็นการจัดดอกไม้แบบหนึ่ง
อ๋อ อืม
แล้วผมรู้สึกว่า ปรัชญาที่มันอยู่เบื้องหลังของการจัดดอกไม้มันช่วยให้คนที่เรียนสิ่งนี้มีไหวพริบ มีวิธีสังเกตพฤติกรรมมนุษย์
อืม
มีวิธีสังเกตเหตุการณ์รอบๆตัว
อืม อืม
ที่อาจจะพิเศษไปกว่าคนอื่น แล้วก็เป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับ
อ่า
ผู้ที่จะมาสืบคดีของเรา
คือเหมือนทักษะจากการจัดดอกไม้เนี่ยมันอาจจะมีการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองอะไรที่ทำให้แบบว่าช่วยเข้ามาสืบสวนคดีนี้ได้
ใช่ถูก
นี่พยายามสบตาคุณยาย่าอยู่นะ ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆจริงๆค่ะเพราะว่าในการจัด หนึ่งช่อของอิเคบานะค่ะมันต้องคำนึงถึงองค์ประกอบทั้งหมดมันจะมี main character ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีตัวประกอบเต็มไปหมดเลยถ้าเราเลือกผิด มันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเด็ดองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นทิ้งไปค่ะ
นี่ตะกี้เราเด็ดไปแล้วหนึ่งนะเขาบอกเขาเล่น iPad อยู่ในห้องนะหรือเปล่าก็ไม่รู้แอบหลอกเราแน่ๆเลยนะงั้นถามคุณดรีมต่อนะคะเรื่องซีรีส์เนี่ยนะคะของเราจะเป็นแนวฮูดานินะคะก็เดี๋ยวนี้ซีรีส์แนวนี้ก็มีค่อนข้างเยอะคิดว่าเรื่องของเราดาราบุปผาฆาตกรรมแตกต่างจากซีรีส์ฮูดานิเรื่องอื่นยังไงบ้าง
ค่ะก็อย่างที่พี่พุ่นบอกนะคะเราจะยกปรัชญาการจัดดอกไม้ขึ้นเป็นที่ตั้งค่ะแต่ปรัชญาเนี่ยเรานึกว่าการจัดดอกไม้มันเป็นเรื่องสวยงามใช่ไหมคะแต่ของซีรีส์ของเราเนี่ย การทำอิเคบานะมันคือปรัชญาการยื้อความตายค่ะ
อืมยื้อความตาย
ดู ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราตัดดอกไม้ออกไปแล้วเนี่ยเขาเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ก็จริงเนาะอ๋อโอ้โหนี่แบบดีมากเลยอะลึกซึ้งสุดๆเลยนะอยากให้ต้องถามต่อเลยนะคะคุณเอลิซ่าคะอย่างตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยทำไมถึงเลือกดอกไม้หลักเป็นดารากุหลาบแล้วก็ทิวลิป
ค่ะก็ดอกสาเหตุที่เลือกดอกดาหลามาเป็นดอกไม้ หลักนะคะแล้วก็เป็นตัวละครหลักด้วยก็คือ พี่พุ่นอยากได้ดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ที่เป็น Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ดอกดาหลาเนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ภาคใต้บ้านเราก็มีค่ะแล้วก็ความน่าสนใจของมันเนี่ยก็คือนอกจากหน้าตาที่ ดูพิเศษไม่เหมือนดอกไม้ทั่วไปแล้วเนี่ยจริงๆเขาเป็นพืชตระกูลขิงด้วย ใช่แล้วลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะแบบต้นไม้เขาจะสูงแต่ดอกเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างมันจะคลืบคลานมันเหมือนแอบหรืออะไรนะไม่แน่ใจ
ใช่
ส่วนดอกไม้ กุหลาบสีน้ำเงินและทิวลิปสีม่วงก็เป็นดอกไม้ประจำตระกูลของทั้งสองตระกูลค่ะ
เข้าใจละก็เลยมีสามดอกที่เป็นตัวโดดเด่นนั่นเองนะคะกลับมาที่คุณญาญ่า อยากรู้มากเห็นบอกว่าเพื่อที่จะรับบทนี้เนี่ยเราต้องเตรียมตัวมากเหมือนกันในเรื่องของการจัดดอกไม้แชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ในห้องแบบเรียนจัดดอกไม้หลายวันมาก ถือว่าเป็น intensive workshop ค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดี เพราะว่าเราได้ค้นพบว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ในสมองและในหัวใจของเรามันยุ่งเหยิงอะค่ะ จัดดอกไม้ออกมามันมักจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ harmony มันจะไม่มี เพราะฉะนั้นเหมือนได้เรียนรู้ว่า ถ้าเรามี harmony ในชีวิตทุกอย่างมันจะสวยงามค่ะ
อืม ต้องมี harmony นะในชีวิตเหมือนกับการจัดดอกไม้นั่นเองก็ยังไม่ยอมบอกเราอยู่ดี ว่าใครเป็นคนกล้านะคะกลับมาที่คุณดรีมนะคะหลายคนพูดเลยว่าหูซีรีส์นี้นี่ขนทัพนักแสดงมาแบบจัดเต็มเป็นการประชันกันของนักแสดงหลายรุ่นด้วยกันนะคะทำไมถึงเลือกทีมนักแสดงชุดนี้
ก็เพราะว่าทีมนักแสดงชุดนี้ไม่มีใครกล้าบอกเลยไงคะว่าใครเป็นฆาตกร
เออดีเนาะ
น่าสงสัยกันทุกคนเลยใช่ไหม
ก็จริงนะเพราะตะกี้ขึ้นมาเนี่ยตอนแรกเราพี่หนิงคิดไว้คนหนึ่งแล้วนะคิดว่าต้องใช่พอขึ้นมาไม่ใช่ละเริ่มสงสัยละจากหนึ่งคนกลายเป็นสองจากสองกลายเป็นเริ่มสงสัยทั้งหมดนี่แล้วนะคะ อ่ะกลับมาที่คุณณบ้างนะคะตัวละครโอมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เตรียมตัวนานไหมคะสำหรับบทอนุสรณ์
ครับ
พอสมควรเลยครับ คือตั้งแต่ได้ยินว่าได้ คือตั้งแต่ตอนที่แบบได้บทตอนมา cast ให้ไป cast เรื่องเนี้ย ก็ตื่นเต้นมากแล้ว เพราะว่าต้องไปเล่นเป็นนักการเมือง
อืม
ที่แบบมันมีซีนที่ต้องขึ้นไปปราศรัย มีซีนที่ต้องไปหาเสียงขึ้นรถหาเสียงจริงๆอะไรเงี้ย เครียด มันตื่นเต้นรู้ว่าต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆ เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคน energy ไม่ได้เยอะ
อืม
คือเรื่องเล่นเรื่องนี้ต้อง up energy ขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็แบบต้องไปดูวิธีการพูด
อ่า
วิธีการแบบว่าสื่อสารไปดู TED Talk ไปดูอะไรเงี้ยครับ วิธีการที่นักการเมืองเขาแบบพูดบนเวทีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาซ้อมซ้อมแบบพูดแบบ จนเข้าเนื้อเข้าหัวแล้ว
โอ้โห
ถึงจะเล่นได้
อืมเพราะว่านักการเมืองต้องพูดเก่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาทางด้านทักษะการพูดไปด้วย
ใช่ครับ ใช่คือบนเวทีมันจะตื่นเต้นมาก
ฝึกอยู่นานไหม อ่า
จนมันลืมทุกอย่าง ฉะนั้นไอ้ dialogue พวกเนี้ยต้องฝังหัวไปเลย
อ่าเข้าใจละค่ะกลับมาที่คุณแพทบ้างนะคะมีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวละครอริสายังไงบ้าง
ครับ
คำถามยากจังเลยนะคะ
ดูตา MC สิ ตอบหน่อยเหอะอืม
มีส่วนร่วมมันหนูไม่ได้ทำงานกับการสร้างตัวละครนี้คนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อ่า
ขึ้นกับการคุยกับผู้กำกับคุยกับพี่พูดคุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คิดว่าเป็น mentor ที่ดีมากๆเหมือนกันเหมือนแบบมันสร้างด้วยกันการตั้งคำถามร่วมกันอะไรเงี้ยจนได้คำตอบมาไปสร้างต่อแบบไปกลืนเข้าไปเองอะไรเงี้ย
อืม
งานกลุ่มค่ะงานกลุ่ม
เอางานกลุ่มนะคะสรุปก็คือติดตามต่อไป นะคะ
ลองดูลองดู
ทราบมาว่ามีหนึ่งในแขกคนสำคัญของเราบนเวทีเป็นแฟนคลับ NY ณเดชน์ญาญ่ายกมือหน่อย ใครเอ่ยทุกคนแหละ
ขอร้องยกเถอะ
ทุกคนทุกคนนะแต่ที่แน่ๆเลยก็คือคุณริวถูกไหมคะไหนคุณริวรู้สึกยังไงคือตัวเองเป็นแฟนคลับ NY มายาวนานแล้ววันนี้ได้มาร่วมงานกับคุณญาญ่าแล้วไม่ใช่เฉพาะคุณญาญ่านะนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคนด้วย
จริงๆอะริวเก็บเงียบมากครับ แต่ว่าพี่ออม
ยังไง
casting อะครับ เขาไปบอกพี่ๆทีมงานทุกคน ทำให้ตอนที่ริวออกไปแบบวันที่ริวเวิร์กช็อปวันที่ริวไป fitting อะ แบบทุกคนก็ล้อริวอะครับ แล้วริวก็เผลอยิ้มออกมา
ไอ้
ครับ
ยิ้มนั้นแหละค่ะ
เขินไหมยังเขินอยู่ไหม
โดนตั้งแต่คิวหนึ่งจนคิวสุดท้าย
แต่ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ครับ ครับดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วมะ
ดีขึ้นครับ
อันก็คือร่วมงานคุณญาญ่าก็มีความเขิน
ครับก็
คน
อ๋อ
คนอื่น
ดีใจครับก็เป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเราติดตามผลงานแบบทั้งพี่ๆทั้งคู่มาเลยเขาเก่งมากครับ
เนาะอืม
จริงๆอยากจะเสริมนิดนึงค่ะว่า รู้สึกว่าริวเก่งมากๆค่ะริวมีเสน่ห์เหลือเกิน
อืม อืม
แบบเกินที่เราคาดไว้และเตรียมใจไว้ด้วยค่ะ
ริวตัวลอยแล้วว่าจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
So
เอาอีกครับ
be proud, be proud.
You are excellent.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรานอกเรื่องละเราต้องกลับมาก่อนว่าตกลงใครฆ่าคุณอนุสรณ์นะคะอ่ะคุณญาญ่าค่ะนี่ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทสำคัญเหมือนกันนะถูกไหมคะ
อันนี้ถือว่าเป็นกลิ่นมนุษย์ที่ไม่เคยเล่นค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมเนาะ
เป็นตัวละครที่ซับซ้อนและสร้างคำถามในใจเยอะมากๆค่ะ
อืม
แต่ว่าสนุกเหลือเกินค่ะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็พยายามเข้าใจเขานะคะ เดี๋ยวตอนท้ายมันจะทุกอย่างมันจะ make sense เองค่ะ
มันจะคลี่คลายเองใช่ไหม
อือฮึ
อืมแต่เห็นด้วยนะเราดู teaser แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นคุณญาญ่ากับ character นี้เลยเป็นอะไรที่แปลกใหม่และดูน่าท้าทายมาก เนาะก็ต้องติดตามกันนะคะคราวนี้มาถึงคุณพุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะทราบมาว่าซีรีส์เรื่องนี้ทีมงานเบื้องหลังของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนี่ถือเป็นความตั้งใจไหมคะแล้วอย่างเช่นอันนี้สงสัยด้วยส่วนตัวว่าดอกไม้อย่างเงี้ยมันเป็นการ represent ถึงความเป็นผู้หญิงด้วยหรือเปล่า
เกือบทั้งหมดครับคือตอนที่คิดตัวละครดาหลาผมก็คิดไว้แล้วว่า เราไม่อยากที่จะเอาตัวเรา ไปแทนตัวละครตัวนี้อยากให้ได้มุมมองจากผู้หญิงจริงๆ นะครับก็เลยคิดตั้งแต่แรกที่คุยกับทางโปรดิวเซอร์แล้วก็ทางทีมงานว่าอยากได้ทั้งคนเขียนบทที่เป็นผู้หญิงเราก็มีคนเขียนบทเป็นผู้หญิงสองท่านนะครับผู้กำกับเป็นผู้หญิงก็มีผู้หญิงสองท่านตากล้องก็เป็นผู้หญิง costume ก็เป็นผู้หญิง คือแทบจะทุกๆด้านก็เป็นผู้หญิงเป็นมุมมองของผู้หญิง ซึ่งมันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากความเป็นดอกไม้และการจัดดอกไม้นะครับ
ไหนๆแล้วคุณพุ่นช่วยบอกได้ไหมคะว่า คนดูจะได้อะไรหลังจากที่ได้รับชมดาหลาบุปผาฆาตกรรม
จะได้รับความสนุก และความเข้มข้นของความลึกลับที่อยากจะดูแล้วก็อยากจะไขปริศนาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่า แน่นอน
กลับมาที่สองผู้กำกับของเรารู้สึกยังไงที่ได้ร่วมงานกับ Netflix ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้นะคะก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วก็จากพี่ๆในการทำงานในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกว่าจบมหาวิทยาลัย Netflix ได้แล้วค่ะ ได้ certificate เรียบร้อยค่ะ
ความท้าทาย
ใช่ค่ะมีความท้าทายสนุกสนานเรียนรู้เต็มไปหมดเลยค่ะ
สนุกสนาน ค่ะอยากให้คุณญาญ่าละกันในฐานะที่เป็นดาราฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้กับทุกคนค่ะ
โอเค ขอฝากด้วยนะคะสำหรับดาราบุปผาฆาตกรรมนะคะ ยาค่อนข้างมั่นใจว่าเป็น สืบสวนสอบสวนแนวดราม่าที่ แปลกใหม่แน่นอนค่ะไม่เคยได้สัมผัสการเล่าเรื่องที่ elegant แล้วก็เก๋มากๆ Thank you words from Pat นะคะ <laughs> แบบนี้ผ่านทั้ง A แล้วก็ Dream พี่คุณแล้วก็ทีมงานทุกคน และค่อนข้างมั่นใจว่า ไม่มีทางรู้ว่า ใครเป็นคนทำ
หรอ จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ จนถึงวินาทีสุดท้าย
ก็ฝากมาขนาดนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ 27 กุมภาพันธ์นี้อ่ะขอหนึ่งประโยคบอกใบ้จากตัวละครของคุณ ก่อนที่เราจะไปรับชมซีรีส์ดาหลาบุปผาฆาตกรรมในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้คุณณค่ะ ประโยคบอกใบ้
ผมตายเนาะผมก็เลยน่าจะไม่ต้องบอกใบ้อะไรแต่ว่า
ประโยคบอกว่า
ชอบตรงเนี้ย
ขอฝากไว้หน่อยแล้วกันว่า
มาได้ดีนะ
ผมจะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านสังคมชายเป็นใหญ่ที่กัดกินประเทศนี้มาอย่างยาวนานให้ได้ครับ
โอ้โห ทิ้งท้ายคำคมอ่ะ น่ารักเอ็นดูเนาะผมตายเนาะอ่ะ
ตายแต่ว่าออกมาเรื่อยๆแล้วนะออกมาเรื่อยๆไม่หายไม่หาย
คุณ จะออกมาเรื่อยๆนะ ไม่ใช่แค่ครั้งแรกแล้วก็จบไปมีมาเรื่อยๆอ่ะคุณแพทล่ะคะ
จะไปหาแฟนใหม่เอ้ยไม่ใช่ สามีไม่ตายแล้วไงคะตายไม่เราเล่นเราเล่นค่ะ เขาไม่ได้บีบหนูมาแบบนี้เอาใหม่ค่ะ
พร้อมไหมคะ
แล้วนะคะเปียมันเป็น
3
diss track ค่ะ
2 1
ดารา เธอเชื่อใจฉันไหม
เอาละสิ โอ้คำว่าเชื่อใจฉันไหม
หมดแล้วค่ะ
มีแค่นี้เหรอ เอ้า สั้นมากเลยใบมานิดเดียวเองนะคะ
เขาให้หนูมาแค่นั้น
ถามริวก็ได้ อ่ะ ริวหนึ่งประโยคหนึ่งประโยค
ไม่เอาชมพี่ยาย่านะ
ไม่เกี่ยวกับคุณยาย่านั้นเดี๋ยวค่อยไปชมกันทีหลัง
องศามันคาใจครับ
อุ๊ยองศาอะไรอ่ะ
เขาเขียนมาให้อะ
ฮะ องศาอะไรอ่ะ ดอกไม้
ต้องไปดูต้องไปดู
หรือคนร่างที่ไร้ชีวิต อันนี้คิดไปไกลแล้วนะ ท้ายสุด คุณยาย่าค่ะ
พวกเราทุกคนเกี่ยวข้องกันทั้งหมดค่ะ
เป็นบทสรุปที่สวยงามที่สุด สรุปแล้วเนี่ยอาจจะร่วมกันฆาตกรรมทั้งหมดเลยนะคะดิฉันเดาค่ะ ก็คือสรุปแล้วเราร่วมกันเกี่ยวข้องให้เดาเองนะ เราทั้งหมดเกี่ยวข้องกัน ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทีมนักแสดงทุกท่านนะคะ ที่ถ่ายทอดตัวละครเหล่านี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ รวมถึงทีมผู้กำกับโปรดิวเซอร์คนเขียนบทและผู้ที่อยู่เบื้องหลังความลึกลับปมปริศนาต่างๆ และความงดงามของซีรีส์เรื่องนี้นะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับทีมนักแสดงและทีมงานทุกท่าน เดี๋ยวจากนี้จะขอเรียน